เฮ้ย
เขาอาจจะมีคนที่เขาสนใจอยู่แล้วก็ได้
ลูก ทำไมช่วงนี้ไม่มีอาหารกินเลยเนาะนั่นสิครับพ่อผมก็ไม่มีอาหารกินเลย นั่นสิพ่อก็ไม่มีอาหารกินเดี๋ยวพ่อลองออกไปดูว่ามีใครมาเคาะประตู
กินสิ ไปกินอะไรบ้างหรือยัง
อันนี้ทานได้ใช่ไหมคะ
เหมือนได้ยินเสียงขอสวัสดีครับ
ลองชิมดูนะคะ
สวัสดีค่ะเห็นบ้านคุณโจรไงผมก็เลยมาให้อาหารคุณ
อร่อยค่ะ ขอลองชิมสิคะ
สวัสดี คุณโจรใช่ไหมครับเดี๋ยวฉันไปให้อาหารคุณจ้ารีบเข้าบ้านแล้วค่ะโอเคครับโอเคครับลูกเข้ามาหลีกทางให้เขาที นี่นะครับเด็กเลยครับ วิ จับ เร็วๆจ้าลูกลูก
เราไปเข้าห้องน้ำหน่อยอะ
เร็วจ้าจ้า พวกเราจะหิวก็อดตายกันไหม ครับตุ๊กตา ทุกคนเขาหลับนอนได้แล้วนะแม่เดี๋ยวแม่พรุ่งนี้ แม่หาอะไรมาให้กินอีก ว่า นอนหลับได้แล้วนะ พี่ วันต่อมา ติ๊ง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 โอ๊ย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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห หวัดดีลูกมีอะไร โอ้ยตื่นแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าเมวดี ทำไมดูเธอไม่
สวัสดี
enjoy เลยอะ
ขอโทษนะที่มีเสียงโอเคพอดี
เรา
เดี๋ยวข้าพาลูกไป
มีเรื่องกลุ้มใจนิดหน่อย
เดี๋ยวข้าไปหาอาหารมาให้กินอีกนะ
อ้าว นี่ไม่น้อยแล้วมั้งเนี่ยฮะ
แต่ว่าช่วงนี้หาอาหาร
เล่ามาดิปรึกษาเธอได้นะ
ยากอ่ะ เดี๋ยวฉันก็ออกไปหาอาหารกันเลย
ถ้าสมมุติ เรา แอบชอบใครคนหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลำบากจริงๆกับอาหารชิ้นนี้
แล้วเขารู้ตัว
โอ้ย
เขาจะลำบากใจมากไหม
ต้องให้ลูกแล้ว
นี่เมียวดีกำลังสารภาพรักกับเรางั้นเหรอ
ว่าไง เขาจะลำบากใจมากไหม
ไม่เลยฉันว่านะเขาคนนั้นน่ะต้องดีใจมากแน่ๆ
จริงเหรอ
จริงสิ
โอ้ยพอมาหาได้แล้ว
แล้วควรสารภาพกับเขาไปตรงๆเลยไหม
นี่มันอาหารของโปรดของหนูเลยไม่ใช่หรอครับ งำงำยำยำอร่อยจริงๆขอกินอาหารด้วยนะ
ควร เธอควรสารภาพกับเขาไปเลย ถ้าเธอเก็บไว้เนี่ย เธอจะอึดอัดเปล่าๆและอีกอย่างนะ
อร่อยจริงๆวันนี้นี่มันเป็นวันสุขสนุกสนานจริงๆเลยนะ
ถ้าเธอไม่พูดออกไป เธอจะไม่มีวันรู้เลยว่ารักคืออะไร
สามี นี่สิคะคุณชิโกซิล่า
เราเข้าใจแล้วคุณเจต
ได้ข่าวว่าลูกเราอ่ะเกิดมาเพราะคุณเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ได้สิได้สิ
เอ้าเมลดี
ผมอยากกินอาหารอีกค่ะครับ
ไปไหนอะ
อาหารก็หมดแล้วแต่เราก็มีแค่สไปเดอร์แมนที่สามารถช่วยเราได้แค่นั้นมันมีของพิเศษอะไรแล้ว
สงสัยยังไม่กล้าบอก
เพราะนี่คือของพิเศษอันสุดท้ายที่เรามีแล้วก็หาอันมาได้ นี่ของที่ฉันมีหมดแล้ว ก็ต้องตั้งใจด้วยนะ เพราะนี่มันเป็นแค่เรื่อง กินอาหาร
แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เห็นไหมวันนี้ไหม อ๋อ เห็นเข้าไปในบ้านกับผู้ใหญ่สองคนนะครับ
โอ้ อร่อยจริงๆ
วาโก้สมาร์ทไซส์แบรนด์จมูกเลือกง่ายใส่สวยจากวาโก้
กดติดตามตอนต่อไป
ฟ้าลั่นขออนุญาตพาน้องมันแก้วมาที่บ้านมาลีนะครับ